นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริงหลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้วขอบคุณครับ
ชาติไทยจะมีศักดิ์ศรีถ้าได้คนดีแล้วมาเป็นผู้แทนคนไทยสุขใจทั่วแดนถ้าได้ผู้แทนที่เป็นคนดี
เทศบาลตำบลหนองปลาไหลขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีตำบลหนองปลาไหลในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นพกบัตรประชาชนหรือหลักฐานอื่นที่ทางราชการออกให้ที่มีรูปถ่ายและมีเลขบัตรประจำตัวประชาชนเข้าคูหาท่านจะได้รับบัตรเลือกตั้งสองใบบัตรใบที่หนึ่งบัตรสีม่วงเลือกนายกเทศมนตรีกากบาทได้หนึ่งหมายเลขเท่านั้นบัตรใบที่สองบัตรสีชมพูเลือกสมาชิกสภาเทศบาลกากบาทได้ไม่เกินหกหมายเลขผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งสามารถไปตรวจสอบรายชื่อตนเองได้ตั้งแต่วันที่สองมีนาคมณหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่หากพบว่าตนไม่มีรายชื่อหรือมีรายชื่อบุคคลอื่นมาอยู่ในทะเบียนบ้านท่านขอให้เจ้าบ้านยื่นคำร้องขอเพิ่มชื่อถอนชื่อได้ตั้งแต่วันที่สองถึงสิบเจ็ดมีนาคม
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สำนักงานทะเบียนอำเภอหนองปรือ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
หากท่านไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ท่านจะต้องแจ้งเหตุก่อนการเลือกตั้งเจ็ดวันและหลังจากการเลือกตั้งภายในเจ็ดวันณ สำนักงานทะเบียนอำเภอหนองปรืออย่าลืมวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้เลือกตั้งท้องถิ่นบ้านเราเข้าคูหาไปใช้สิทธิ์เลือกอย่างสุจริตและโปร่งใส
เดินตลาดยังเลี้ยวซ้ายและขวากับข้าวกับปลาเรายังเลือกของดีจะซื้อหมู
อย่าลืมวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาและนายกเทศมนตรีตำบลหนองปลาไหลกันนะครับ
ใส่สารเร่งสี เลือกคนเข้ามาเป็นผู้แทน ไม่ต้องเป็นซุปเปอร์แมนแต่ขอให้เป็นคนดี